สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดียามตอนบ่ายเนาะ หากออกมาแต่ห้องน้ำพี่น้อง อาบน้ำสระผมเนาะ ถ้าแม่ยาคันมาแต่ในเมืองเนาะพี่น้อง มื้อนี้เงินเดือนออกเนาะพี่น้อง <laughs> เพิ่นลงไปเอาเงินเดือนกับน้าบ่าวเนาะ อยู่ในเมืองพู้นแหละเนาะ ไปไกลๆ แถวตลาดที่ว่าเฮาไปเลาะหาซื้อเครื่องซื้อแนวกินแหละเนาะพี่น้อง และตอนนี้จุเพิ่นก็ได้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนาะ เงินเดือนก็บ่ต้องถามถึงเนาะพี่น้อง <laughs> ยืมเขาเจ้าใช้เบิดไปเท่าใดแล้ว เงินเดือนจั่งออกเนาะ แถมเถิงบ่พอใช้หนี้ซ้ำพี่น้อง คือว่าแหละ เดี๋ยวนี้ก็เศรษฐกิจมันบ่ดีเนาะพี่น้อง วิวจื้นก็ตกแน่เนาะ ก็เลยแบบเฮ็ดให้เงินเดือนน่ะบ่พอใช้พี่น้อง แต่ละเดือนก็บ่พอใช้อยู่แล้ว <laughs> แต่ว่าก็พอได้อันใช้ได้จ่ายแน่เนาะพี่น้อง ก็ผ่อนผันครอบครัวไปแน่เนาะ มื้อนี้ก็สิมาสะหลองหน่อยหนึ่งพี่น้อง เงินเดือนสิพอใช้หนี้บ่พอก็อย่ามัน แต่ว่าได้แล้วก็เอามาสะหลองแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง เพราะว่าเดือนหนึ่งได้เทื่อหนึ่งเนาะ ก็สิเอาแม่ยายเกิดแล้วก็น้าบ่าวมากินข้าวนำเนาะพี่น้อง พี่น้องก็มีแต่เท่านี้แหละ เพราะว่าคาหั้นเพิ่นคาเวียกเบิดเนาะพี่น้อง <laughs> แม่ยายเกิดก็อยู่ผู้เดียวเนาะ น้าบ่าวก็อยู่ผู้เดียวพี่น้อง เพราะว่าเมียเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ แล้วเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เฮาก็สิลงไปเฮ็ดแนวกินเนาะพี่น้อง แม่ยายคันกับน้าบ่าวเพิ่นซื้อปลานิลมาเนาะ แม่ยายเกิดเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากกินห่อปลานิลใส่ข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิลงไปเฮ็ดกินกันเลยเนาะบัดนี้ พี่น้อง อันนี้ก็แม่นเนื้อปลานิลที่เฮาแล่ออกจากลำตัวมันแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้ย เมื่อยนำอันพี่น้องที่บ่ได้เชิญมาเด้ แม่ยายคันเพิ่นเอามานำแต่อยู่บ้านซอกหัวเจ้าพี่น้องนะ นี่เนาะ เป็นเนื้อปลานิลที่เฮาอันแล่ออกเรียบร้อยเนาะพี่น้อง นี่แม่ยายคันกำลังหั่นเนื้อเนาะ สดคักเนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่แม่นปลานิลอันเลี้ยงในหนองเนาะ อันนี้เป็นปลานิลที่เพิ่นเลี้ยงหัวอาหารเนาะ ซอยตอนปลาพี่น้อง บ่น้อยบ่ใหญ่เนาะ เอาตอนพอได้กิน แล้วก็สิเอาไปลวกน้ำร้อนเนาะ บ่กินดิบพี่น้อง เพราะว่ามีแต่คนมีพยาธิ
จุปลาพี่น้อง มาจุปลาเด้อ
คนอื่นจุดิบพี่น้อง ส่วนทางนี้ลวกเอา เฮ็ดกินยามใดน่ะมีแต่สุกทุกเทื่อเนาะ ฆ่าเชื้อพยาธิ ส่วนแม่ยายคันนี่ฆ่าแนวใดก็ผิดพยาธิคือเก่า <laughs> เพราะว่าเป็นกระเพาะเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นปลานิลที่เขาเจ้าเลี้ยงหัวอาหารเนาะ บ่แม่นเลี้ยงอันในหนองธรรมชาติพี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บคือเก่าเนาะ แต่ว่า รสชาติก็มันสิมันๆ กว่าอันปลาอันนี้เฮา เนื้อขาวแฮงพี่น้อง นี่พี่น้อง
อันนี้
หมากพริกกับหัวผักเทียมลงไปในน้ำแจ่วที่เฮาสิพันกินกับพันข้าวปุ้นเนาะ มีหมากเล่น มีหัวผักหอมบั่ว แล้วก็มีหมากพริก มีหัวผักเทียมพี่น้อง แล้วก็มีน้ำตาลที่เฮาคั่วไว้เนาะ แล้วก็ตำในถั่วดินใส่พร้อมเนาะพี่น้อง ให้ความมัน พี่ใส่หลายแท้แม่
หลายดอก
นี่เนาะพี่น้อง
คนตื่นต่ำนะจนมุนเห็ดหย่ำมื้อนั้นนะ
อยู่บอกเนาะบ่ฮู้ว่าอันต้องการแหลกส่ำใด
ตามของตัวดินเด้องูมามุนเบิดแหละปุ๋ยใส่หย่ำเห็ด
ตำให้มันแหลกๆจักหน่อย เฮาก็สิเอามาเทลงน้ำแจ่วเนาะพี่น้อง มันๆ หวานๆ
กินข้าวแห้งเลยเด้อ
ปลาเด้อพี่น้อง บาดนี้ลวกบ่สุกพี่น้อง กินซ้ำล่า
ไคแต่ว่าปลานี่บ่มีเลือด
สุกหลายเป็นพยาธิเพิ่นนะ สุกหาแต่มีวิตามิน
สำลาแม่ยายคันก็คือสุกจนแข็ง <laughs> แต่ละเทื่อบ่เคยสำลาดอกพี่น้อง คันได้ลวกก็แม่นลวกจนสุก มื้อนี้มอบเมนูอันให้แม่ยายเกิดเลยเนาะ เพราะว่าเพิ่นอยากพี่น้อง คันเพิ่นบ่อยากก็บ่เฮ็ดเนาะ ในหม้อนี่แม่นแม่ยายคันเพิ่นต้มอันโครงหางปลาเนาะ หัวปลาพี่น้อง
อันนี้คือปลาลวกพี่น้องเอ้ย ซี้นมัน
อันนี้สิห่อเนาะ ตัวลวก ตัวต้มก็ต้มซดน้ำฮ้อนๆ พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ใส่ยาดีเนาะ <laughs> ใส่ยาดีสิพากันหัวตีดินพี่น้อง
ลวกสุกหลายกับเปื่อยเนาะ เอาซ้ำพอแหละ มาแต่
พอดีนัวๆ
สุกหลายกับเปื่อย
ห่อใส่ผักหลายๆ พี่น้อง ใส่กระปุ้น
อุ้ย ห่ออยู่เฮือนก็มีว่าเลยละเฮ็ดตอนทอปวดมือนี่ ผักหลาย
ๆ หม้อพี่ว่าโพดคักแท้ว่า
ปลาลวกปลา
ฟังเบิ่งแต่เสียงก็ฮู้แล้วว่าโพดส่ำใดพี่น้อง <laughs> บัวๆๆ อยู่
ลวกปลาแล้วกระโป่งเรา เพราะว่าค้างไว้ตั้งแต่เหิงแหละปลานะ
มันจนสุกแล้วเนาะพี่น้อง ค้างอันลวกเนื้อปลาซื่อ เอาผักลงหม้อต้มบัดนี้พี่น้อง
ผักตังสายกับผักบัวพี่น้อง
เครื่องหอมเนาะ ดับคาว
เครื่องหอมแก้คาว
ผักตังสายกะคล้ายๆ กันกับผักตังโอ หรือว่าอันเดียวกัน
โอ้ พี่น้อง แม่นอยู่บ่พี่น้อง ผักตังสายกับตังโออันเดียวบ่พี่น้อง
เออ มันคือๆ กันซื่อ
ซีมก่อนเด้อพี่น้อง บาดนี้
จาง เค็ม นัว
พอดีนัวพี่น้องเอ้ย จางน้อยหนึ่ง ปรุงเลยได้บาดนี้
ปรุงเลยแหละ
ปรุงแล้ว
เฮ็ดเอง ซิมเอง แซ่บเองพี่น้อง
นี่ แล้วแล้วพี่น้อง
แม่ยายแต่พี่น้อง
พุ่นน่ะเพิ่นนั่งถ่ากินน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย
ว่าสิถ่ากับไข่ทงกับปุ่นสามเทื่อนี่แล้วพี่น้อง อยากข้าวแห้ง
ได้แล้วแหละ ได้แล้ว
อดเอา จังได๋ก็ได้กินแล้ว
อยากกินข้าวไว้เลยได้สิ
แม่ยายเกิดยังอยู่สวนแม่ยายน้อยอยู่พี่น้อง ไปเก็บผัก
บ่ทันได้มาอยู่สิได้แหละเนาะ
นี่เด้อ
ปาดหมากนาวลงมานี่พี่น้อง หมากนาวลงมานี่พี่น้อง
ก็ซื้อเป็นโคนแล้วอ่ะนะ ข้างหน้าก็คือสิบ่พอดอกกะยา มะขามเปียกกับบัวขันซะ
กินแล้วบ่เนาะ
ใส่สองหน่วยพอแล้ว
โอ้ย
หมากนาวบ่มีนะ
หน้าบ่มีหน้าพี่น้องเออเจ็บมือ
ซื้อบ่หรือว่าจั่งใด
เออก็ซื้อมาแต่อัน นี่ไปอันนี้
ตัวว่าบางหน้าเขาเลย
หมากนาวบ่มีน้ำ
บ่
นี่ก็เป็นอาหารมื้อเที่ยงเฮาในมื้อนี้เนาะพี่น้อง มีต้มปลานิลเนาะต้มหัวมันพี่น้องสดน้ำร้อนๆเนาะแล้วก็มีขั่วขี้ปลาเนาะก็คือขี้ปลานิลเองแหละพี่น้องส่วนเนื้อมันก็เอามาหั่นแล้วก็ลวก พันกับข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเนาะแจ่วหวานแม่ยายเกิดนี่ก็เป็นข้าวปุ้นซื้อในบ้านเจ้าของเองเลยเนาะ แม่ยายเลิศเพิ่นบ่ได้บีบเนาะแม่ยายเลิศเพิ่นก็ซื้อนำเขาเจ้าคือกัน
เข้ามา เข้ามาเข้ามา
มีน้าบ่าวแล้วก็แม่ยายคันแล้วก็แม่ยายเกิดมาร่วมพระขาวนำเนาะพี่น้องลงมือนะแม่
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อข้าวเที่ยง
งามเนาะ
กล่องวะ
เข้ามาแม่แต่นี่ป่านี่แหละ
เข้าไปแม่เจ้าแต่
เข้ามาเอาสิ
เจ้าแต่อายกล่องบ่เนาะ
มาแล้วนะ
แม่ยายเกิดถือใจอยู่บ่อาหารมื้อนี้นะ ถ้าละกินเงือครัวก่อนแล้ว
แซ่บทุกอย่างที่กิน เข้ามานะแต่
ยกโปะ ไปเอากินให้
ไม่กิน
พากันลุยใส่ห่อก่อนเนาะพี่น้อง
จุป่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ยายเกิดห่อแล้วเนาะ
นี่ ป่าจุ
เดือนหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งเด้อสิบอกให้
อันนี้ขัวขี่เด้อพี่น้อง ขัวขี่คมคม
นี่เนาะพี่น้อง ขุยขี้ปลาคมๆเนาะแม่ยายคันเพิ่นมักอยู่แล้ว เรื่องกินนะกินก่อนเนาะพี่น้องเรื่องเจ็บเอาไว้นำหลัง หมอในบ้านเพิ่นอันขึ้นมาบ้านอยู่เนาะแต่ก่อนคนติดโควิดหลายพี่น้องเพิ่นลงไปประจำการอยู่เมือง เดี๋ยวนี้เพิ่นขึ้นมาบ้านแล้วแม่ยายคันก็เลยกินแบบบ่สนท้องตัวเองเลย เป็นได้บ่ชิท่า ขายกับปุ่นสามเทื่อจังได้กิน
แบบนี้ไหนบ่
ขอมานะ
มาเด้อแซ่บอยู่
กินจนว่าบ่ มีแต่คนมักผักเนาะพี่น้องแน่แม่ยายเกิดผู้เดียวนะทุกอย่างหาโลบ่เนี่ยบ่แม่น <laughs> หาโลมันน้อยกว่านี้
โล
10 โล
ทาง
มีแต่คนมักผักเนาะ
จุป่าพี่น้องเอ้ยจุสีนกับจุบ่ได้ จุสีนมันสิขืนแห้ง จุป่าแค่แนนบ่แห้งพี่น้องเอ้ย
แห้งบ่แห้งก็ขึ้นคือเก่า <laughs> จุดิบคือไทบ้านไทเมืองเพิ่นก็บ่ได้อีกพี่น้องมีแต่คนเป็นกระเพาะ ຜູ້ແມ່ເກີດແກ້ມນະຊິແຕກແລ້ວ. <laughs> ຖືກໃຈຄັກແລ້ວ ຜັກຫຼາຍໆນີ້.
ຫວານເຢັນ.
ຍັງບໍ່ມີໃຜອັນເຍາະແຢມອັນນ້ຳຕົ້ມເລີຍເນາະ. ໂອ້ ງາມແຮງເດ້ພີ່ນ້ອງແນ່ ຜັກແມ່ຍາເກີດເອງເນາະນີ້ນະ. ຫ້ອງແມ່ຍາຄັນນະເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ແນ່
ປອດສານພິດພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຂີ້ໄກ່ຂີ້ເປັດໄດ້ນະ.
ບໍ່ມີໃສ່ປຸຍເນາະ.
ແລ້ວກໍນອນນົມກິນເນາະຄ່ະ. ເຂົ້າມາໄດ້ໄໝ?
ມ່ວນໃສ່ເບິດການແລ້ວແຫຼະ.
ມາປ່ຽນແນ່ ນີ້ມັນຂີ້ລ້າຍ. ໂອ້ຍ ມັນຕົວນ້ອຍ ຢາກກິນຕົວໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ຄົນໃຫຍ່ຕ້ອງກິນໃຫຍ່ນີ້.
ຈັ່ງໃດແມ່ຍາເກີດກະຫຶນແລ້ວ ເອົາເພິ່ນໄປ <laughs> ເພິ່ນຈະເຈົ້າຂຶ້ນມາໂຊ.
ສາມາດນະ ເຈົ້າແຕ່ ມາກິນເບິ່ງດູ.
ສາມເອື້ອຍນ້ອງພີ່ນ້ອງ.
ຈຸບໍ່ໃສ່ບັກພິກ.
ມີແຕ່ຄົນກິນເຜັດບໍ່ໄດ້ເນາະ. ແນ່ ຄືບໍ່ມີຄົນອັນກິນແຈ່ວຫວານນະ. ແມ່ຍາເກີດກໍມາລຸຍໃສ່ຂີ້ປາ.
ກິນເຂົ້າກ່ອນລະວ່າ ກິນເຂົ້າກ່ອນລະວ່າ.
ສັ່ງໃຫ້ໝູ່ເຮັດແຈ່ວຫວານ ພາໄປລຸຍໃສ່ຂີ້ປາເສີຍພີ່ນ້ອງ.
ກິນກໍເອົາຊິອີ່ມແລ້ວແຫຼະເນາະ.
ເຂົ້າມາ.
ເອີ ເຮັດງ່າຍກໍກິນ.
<laughs>
ລໍຈັງຫວະນີ້ຢູ່
ລໍຈັງຫວະຢູ່ອະ. ຕອນນີ້ບໍ່ມີໃຜສົນນຳຫຍັງເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ລຸຍຢ່າງດຽວ ເພາະວ່າລົງໄປເມືອງສວຍເນາະ.
ຫິວເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນທ່ຽງແລ້ວ ມັນຊິບ່າຍແລ້ວເດ້.
ປ້າເກີດກິນເຂົ້າທ່ຽງແລ້ວບໍ່?
ຍັງ.
ຖືກຈັງຫວະຄູ່ເທື່ອເນາະ ແມ່ຍາເກີດນີ້.
ສວຍ.
ຄຸຍຄັກໆ ແມ່ຍາຄັນເຮັດແລ້ວບັດນີ້. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຂີ້ປາມັນຂົມເລີຍເນາະ. ນ້າບ່າວເຮັດອີກ ຄຸຍຄຳເຂົ້າບັດນີ້.
ວ່າມັນແຕກປາກຄືບໍ່
ຫືມ ເຈັດຄຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍ ຂໍເຈັດຄຳ ບໍ່ຂໍຫຼາຍດອກ.
ຄັນຫຼາຍກວ່າເຈັດຄຳເດ້.
ອີ່ມ <laughs> ຈະອີ່ມຄັກເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຂະໜາດຊິມຕຳບັກຫຸ່ງນະພີ່ນ້ອງ ຄຳດຽວນະ ກິນຈົນອີ່ມ ອອກນຳຫຼັງໝູ່ພ້ອມ. ຮ້ອນແຮງອີ່ຫຼີ.
ຈ້າ.
ອັນຕຽມເຄື່ອງໃຫ້ອິງໄປໂຮງຮຽນຕິບໍ? ຊິຮອດບ່າຍໂມງແລ້ວ.
ລ້າງແລ້ວ ລ້າງ ລ້າງແລ້ວ ສາມາດນະ ແຕ່
ບໍ່ຕ້ອງເວົ້າ ຫຍ້ຳໃຫ້ມັນແຫຼະ. ຄືບໍ່ມີໃຜຍຸບກະປຸ້ນວະ ຕຳໝາກເລັ່ນກໍມີ.
ອໍ ກໍກະປຸ້ນ
ມັນບໍ່ຫວານຫຼືຫຍັງເສືອ ຫວານເນາະຍຸງ.
ฝ่ายละข้ามพี่น้อง
ผักก็เป็นตะหออีหลีนะเหอะเขียวๆอ่อนๆนะ ของแม่ยายคันวางเฮ็ดยำนะพี่น้องว่าอ่อนแล้วยังบ่สู้ของแม่ยายเกิดเนาะ
จะคือบ่ฮอแน่ คือบ่ฮอแน่ จะแข่งกระดาษ
จัก จักบ่ฮอ
ขี่มันน่ะบ่
มาแล้ว
มันสิห่อกับปุ่นมัน
พูดนะ
ฮอแม่กับปุก ต่อมานะแต่
กินกันนะ
อืม ห่อเจียวหวานเนี่ยมันเห็น
แจ่วเต็มถ้วยอยู่ว่าก็สิงัวมาห่อบ่
เรากินข้าวก่อน
ม่วนกระปุ่นแล้วพี่น้องมื้อนี้
ตอนยาก
มาลุ้นนำกันเนาะว่าผักในถุงแม่ยายเกิดเพิ่นสิกินเบิดผู้เดียวหรือว่าแนวใด <laughs> เบิดแล้วบ่ปะเกิดอันผักอันสลัดจ้ะนะ
ย่างอยู่ของโบราณ
ยังบ่หลายบ่
อยู่แต่สองสามคนผมเก็บ ให้ไปถึงในให้ไม่เกณฑ์นะ
เอามาพี่แหน่
ไปถึงกับว่ามหอ
เบิดแล้วบัดนี้ขนมจะเบิดนะ
มหอกับปุก อืม ขนาดใบหน่อยนี่บ่ได้เอาใบใหญ่
กะหนึ่งพอดีเต็มปากเต็มคำพี่น้อง เบิ่งคนบางคนนี่เริ่มย่านแล้วเนาะเริ่มมาหน่อยเตะๆแล้วพี่น้อง อิ่มแล้วบ่จ๊ะ
ตายเลยพี่น้องเอ้ย
ให้เวลากินพอดีนั่นเนาะ
อยู่สักสองคำ
อายคือเก่าพี่น้องกินข้าวก้อนหมู่แล้วก็ไปแล้ว <laughs> อายกล้อง
บ่กล้าเขาก็
น้ำแดงหวานด้วย ปลา
จะกินเบิ้ลบ่
เรื่องเนาะ
ตอนปลาแม่ยายคันมีแต่ตอนใหญ่ๆพี่น้อง
เอาปลาจูคำบ่เฮ็ดตอนใหญ่มันก็มุนแน่เนาะ มันเป็นปลาก่อย
ยังบ่เคยจุตับจักเทื่อ มีแต่จุปลา
ปลาจูบัดดองเฮือนแม่ยายดาวเด้อพี่น้องมางานดองเฮือนแม่ยายดาวเด้อพี่น้องเด้อ ส่งกำลังใจมากก็ได้เด้อมาบ่ได้ก็ได้
ด่าเลยนะ โอ้ละ
นี่อีกเดือนปลาย
เพิ่นสิแต่งงานลูกสาวเพิ่นพี่น้องเลยจังนอกก็เห็นดอกสะจืนตายให้เบิ่ง
จะทำ แต่ ครับ
อืม
แต่ละคนเว้ากันบ่รู้เรื่องไผก็เต็มปากไผปากมัน
อืม อืม
แม่เกิดได้ยอดแล้วพี่น้อง เด็กน้อยไปโรงเรียนบ่ว่าจิท่า
กินข้าวอยู่หัน
เออ เบิดมื้อเลย
กินข้าวอยู่หัน เที่ยวยังจะเตะแหละ
ก็มาพอบ่ได้กินข้าวเลยเนาะ
เออ
กินเป็นอยู่ก็ให้ป้อน
ก็มาเลี้ยงลูกพี่น้องเออบ่แม่น พอเพียงก็พอลูกงอนเรื่องมาพอหมาย
เมียนี่ป้า
พอหมายเมียนี้
ໃຫ້ມັນເບິດເດີ.
ບໍ່ມາກິນອັນນີ້ບໍ່ແຕ່
ແມ່ຈັກໂລແມ່?
ຫືມ?
ຈັກໂລ?
ປາ 2 ໂລ 50,000 ຂຶ້ນນຳໜັກໜ້ອຍເລີຍ.
ອ້າວ ກໍມັນໂລ 25 ຢູ່ແລ້ວ.
ວ່າຊິກິນບໍ່ໄດ້ ກິນເຂົ້າລົງມາ ບໍ່ໄດ້ຍ່າງ
ໂລ 15 ໂລ 25 ໂລບາດນີ້
ກິນລົງໄປ
ໂລປາຍ 2 ໂລປາຍ.
ໄດ້ຈັກໂຕ 2 ໂລ?
ສອງ.
ໂອ້ ໂຕລະໂລເລີຍ.
ອອກມາລະ ຕົ້ມປາ.
ມານັ່ງໃສ່ດູ ພໍກິນຢູ່ ຂອງຟຣີເນາະ.
ເອົາໄວ້ແລ້ວມັນຊິເບິດປາ
<laughs>
ເອົາຂອງເອົາປາເອົາມາແລ້ວ
ດຽວບໍ່ໄດ້ ນາງ ນາງ
ເຂົາຢູ່ພຸ້ນ.
ອອກມາໃນຫົວຜັກນະ. ມັນເປັນລາຍພັງ.
ເດືອນໜ້າບໍ່ໄດ້ກິນນະ ເດືອນໜ້າເດີ <laughs> ໄວ້ຊິເປັນຄົນລ້ຽງເດືອນໜ້ານະ.
ເດືອນໜ້າບໍ່ໄດ້ເງິນເດືອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກິນເຂົ້າ
ກິນກັບປຸ້ນຍັງຊິໄດ້ເຂົ້າ.
ມາຫຼາຍ
ໄດ້ 400 ລ້ານໃຫ້ລົດງົວຕົວໜຶ່ງ.
ເອີ ເລກລາວນະບໍ່? ເອີ
<laughs>
ຖືກໃຫ້ແດ່ແມ່ເນາະ. ໂອ້ຍ ງົວຕົວໜຶ່ງບໍ່ເອົາໄດ້ ງົວນ້ອຍຕັ້ງ 400 ລ້ານນະ.
ຊິຖືກຢູ່ບໍ່ເລກບໍ່ໄດ້ຊື້.
ນັ້ນແຫຼະ. ຊື້ຄືອີແມ່ນີ້ ຊື້ເລກອັນ ຊື້ອັນເລກປອງລະ 1000 ກີບ ຢາກຖືກອັນເປັນ 12 ລ້ານ ຊື້ຢາກຖືກ 400 ລ້ານຄືເກົ່າ. ມື້ນີ້ວັນທີ 25 ເນາະ. ເນື່ອງກັບວັນທີ 1.
400 ລ້ານ ໄດ້ແລ້ວ.
400 ລ້ານເງິນກີບເປັນເງິນໄທເທົ່າໃດ?
ແສນປາຍ.
ອະໄລ ສົມມຸດ
ໂອ້
ລ້ານປາຍ.
ສົມມຸດ 30 ລ້ານ ກໍແສນໜຶ່ງກໍ 300,000 ປາຍ.
70 ລ້ານ 200,000.
70 ລ້ານ 200,000. ໂອ້ ເກືອບຮອດລ້ານບໍ່ຈັກ.
ແສນປາຍຄັບ ບໍ່ຮອດ 300,000 ຊ້ຳເນາະ
ສອງ ຄ່າກໍໄດ້ເນາະ.
30 ລ້ານບໍ່?
200,000 ປາຍ.
ສົມມຸດອັນ 140 ລ້ານກໍ 400,000 ແລ້ວ.
ລ້ານໜຶ່ງນະ ລ້ານປາຍ.
ບໍ່ຮອດ.
ເອີ ຫຼາຍເພິ່ນວ່າ
ບໍ່ຮອດ 140 ລ້ານ ບວກ 140 ລ້ານເປັນ 203 280 ເປັນ 800,000 ເນາະ.
เออฮอดล้านฮอดล้านฮอดล้าน
400ล้าน ล้านป้าย
เป็นเงินบาทก็ล้านปลายพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าปลายเท่าใดเนาะ
สิเอาวันนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เป็น เป็นเงินกีบมันคือแบบว่าหลายล้านเนาะแต่ที่จริงมันก็บ่ได้หลายดอก
สิเอามื้อวันพุธนี่แหละ400 ล้านนะบ่ได้บ่ยอม
ซื้อเลขสองตัวอยากได้400ล้านพี่น้องอัน400ล้านนะมันเลขหกตัวเนาะเป็น เพิ่นเอิ้นว่าได้บ่หวยพญานาคบ่ หวยพญานาค12ล้านเนาะบ่แม่นคนละอัน
ไปเบิ่งหลายได้หมอนจะเอาเงินก็ได้
<laughs> จั่งใดจั่งใดมื้ออื่นว่าสิพาลงไปเอาเงินอีกเงินถูกเลขเด้อมื้ออื่นน่ะ หากบ่ทันละซื้อ <laughs> ถือไว้ก่อน แต่ละเทื่อถูกแต่แม่แดกพี่น้องเอ้ย ลูกหนี้ก็ต้มหมี่
ซื้อพันกีบได้400 ล้านกีบเนาะโย
แต่มันหายากเลขตั้งหกตัวสองตัวยังบ่ถูกแล้ว หากบ่มีคนถือเฮิงแหล้วเนาะวัง
น้ำดาคนพันอยู่พันกับปูพัน
เพิ่งละ
พันกับปูพันเอียนไปซื้อผันแม่แดกเบิดพี่น้องเอ้ย
ว่าซื้อก็ไปซื้อ
<laughs>